สวัสดีค่ะแอดมินเฟิร์นนะคะจากประเสริฐผลสกลนครนะคะวันนี้จะมารีวิวรถ MITSUBISHI Triton ปี 2020 สีขาวตัวนี้นะคะเริ่มที่กระจกมองข้างเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะจะพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะแล้วก็ตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวนะคะ มาดูข้างๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกดได้นะคะตรงจับกดตรงนี้แล้วก็มาเลยค่ะ ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ พาไปดูด้านหลังเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีไฟเบรก ดวงที่3ตรงนี้นะคะตัวนี้ก็จะเบรกธรรมดาอยู่ฝั่งนี้ไฟ ตรงนี้นะคะก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านในต่อเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าปัดรถนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแอร์นะคะแล้วก็จะมีลำโพง ค่ะแล้วมาดูคอนโซลหน้ารถต่อเลยนะคะ ค่ะคอนโซลหน้ารถจะเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอสัมผัสนะคะเรากดได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ตรงนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะหรือไฟขอทาง ระบบเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะนี่คือเบรกมือนะคะ แล้วก็ ที่ใส่ของก็คือแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะตรงนี้ ค่ะแล้วก็มาดูที่พวงมาลัยเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กตรงนี้นะคะแล้วก็ฟังก์ชัน ตรงนี้ แล้วก็จะให้ไปดูเบาะเลยนะคะ ส่วนเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ส่วนด้านหลังแคปนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะมีไฟตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ส่วนด้านหน้าอีกครั้งนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะ ตรงนี้ค่ะแอร์คู่หน้านะคะ ส่วนประตูนะคะ ด้านข้างคนขับนะคะก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้ คนสีดำเหมือนกันนะคะประตู ลืมบอกไปนะคะ และตรงนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเจ้าตัวนี้ หากลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหากระบะแคปนะคะแอดมินแนะนำตัวนี้เลยนะคะไททันปี 2020 นะคะ หากลูกค้ากำลังมองรถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคา ต้องประเสริฐผลสกลนครนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ